วันนี้ทำความสะอาดคอกวัวนะครับ เพื่อที่จะย้ายวัวมาไว้ฝั่งนี้ แต่มีรายการที่จะทำบุญนะครับ ก็เลยจะเก็บผักปลอดสารพิษนะครับ ไปถวายหลวงพ่อนะครับ เพื่อเป็นการทำบุญ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูว่าบุญอะไรนะครับ เดี๋ยวก็จะได้เห็นนะครับ นี่นะครับ ถึงแปลงผักปลอดสารพิษแล้วนะครับ พี่น้อง แปลงผักปลอดสารพิษนะครับ ของชุมชน เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาหนึ่งตะกร้าใหญ่นะครับ เพื่อไปทำบุญนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวเราไปเอาผักด้วยกันนะครับ ในตรงไหนเขามีขายบ้าง ซื้อผักหน่อย ทุกอย่างเลยหนึ่งตะกร้านี่จะเอาไปทำบุญ
ไงกระตารถ
เต็ก
เอาเลย เอาเท่าไรเอาเลย
นะครับ นี่แหละครับ พี่น้องบรรยากาศผักปลอดสารพิษนะครับ ก็มีเป็น 200-300 แปลงนะครับ พี่น้อง ก็เป็นของชุมชนนะครับ ตอนนี้ก็ได้ผักแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปถวายพระ นี่แหละครับ ผักสดของเรานะครับ มีทั้งหอม ผักชีหอม ผักบุ้งนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเอาไปถวายพระทำบุญนะครับ หลวงพ่อลงแขกเกี่ยวข้าวนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูไปชมบรรยากาศการเกี่ยวข้าวในทุ่งนานะครับ
เป็นคนบ้านนอกคอกนาจังหวัดเพชรบูรณ์
ถือเคียวเกี่ยวข้าวทุ่งรวงทองนะครับ เป็นกิจกรรมปีแรกนะครับ
จังหวัดเพชรบูรณ์
ที่เราเพื่อสืบสานตำนานวิถีชนเผ่านะครับ
โอเค ไปหลายครั้งแล้วนะครับก็ท่านสร้างไว้เยอะ
ครับ
สร้างไว้เยอะจริงๆ
ก็เป็นครั้งแรก
ใช่เป็นครั้งแรกนะครับที่มีกิจกรรม
สามารถเพาะตัวครับ กำ
นะครับ
นันบุญรมก็
ร่วมกันลงแขกเกี่ยวข้าวนะครับที่
ไปหลายครั้งแล้ว
ทุ่งรวงทองอาสมศิลป์นะครับอาสมศิลป์ตำบลสำโรงพลานอำเภอไพรบึงนะครับ
ครับก็ติดตามได้นะครับในช่อง YouTube สุดาฟาร์มพาพี่น้อง
ขอบคุณนะครับขอบคุณทีมงาน รถ
อ้าวใช่
เยี่ยมชม
ผอ.เพิ่นมาไหมนี่
การลงแขกเกี่ยวข้าวนะครับ
อ้าวสาธุสาธุ
ฮะ มาบอก
เดี๋ยว
ก็เห็นบรรยากาศแล้วครับบอกว่า ทุกท่านทุก
นี่แหละครับพี่น้องดูบรรยากาศนะครับ การเกี่ยวข้าว ก็ถือว่าเป็นประเพณีที่หลวงพ่อได้เริ่มครั้งแรก
หลายโรงเรียนนะครับมาช่วยกันเกี่ยวข้าว ปกติเขาใช้รถเกี่ยวแบบนี้
ให้ดูได้ในสุดาฟาร์ม
ในอดีตประมาณ 30-40 ปีที่ผ่านมา ไม่เห็นครับไม่เห็นครับในปีที่ผ่านมาครับ
ดู
ได้เห็นบรรยากาศดำเนี่ยเจอมาแล้วเจอมาว่ามีความรู้สึกอย่างไรอยากเป็นทหารหรือเปล่า
ได้ขอบันทึกภาพเอาไว้
ขอบคุณค่ะ
ครับ บันทึกเป็นวิดีโอ มันจะได้เยอะ
ผมลูกหลานบ้านไซนี่เองครับ
บอกอ๋อท่านปลัดอยู่บ้านไทรใช่ไหม
พ่ออยู่นี่แต่แม่อยู่เมืองหา
นามสกุลอะไร
พงวันนี่นะ
โอ้
ก็ถือว่าเป็นปีแรกครับ ที่เห็นบรรยากาศแบบนี้ ส่วนมากจะมีแต่รถเก๋ง
สวัสดีครับนะครับวันนี้น้ำพริกน้ำปลาร้าตามผู้จัดการนะครับนะโคตรแซ่บโคตรนัวคู่ครัวไทยใครตำก็อร่อยนะครับวันนี้เรามาออกกิจกรรมเพื่อชุมชนเพื่อสังคมเพื่อส่วนรวมนะครับด้วยการมาตั้งโรงทานนะครับนะหรือมาตำส้มตำเลี้ยงในงาน ถือเคียวเกี่ยวข้าว ทุ่งรวงทองและอาสมศิลป์ของ ที่นาของ โยมพ่อของท่านพระครูปลัดภูนาถธรรมนันโทนะครับวันนี้จะเป็นการลงแขกเกี่ยวข้าวจากชาวบ้าน2อำเภอนะครับนะ2ตำบล2อำเภอก็คือตำบลสำโรงพันธ์แล้วก็ตำบลสะเดาใหญ่อำเภอไพรบึงและอำเภอขุขันธ์นะครับร่วมกันประมาณ300คนนะครับอยู่ในท้องทุ่งนากำลังเกี่ยวข้าวกันที่นา8ไร่นะครับใช้เวลาครึ่งวันเกี่ยวเสร็จนะครับนะเป็นกิจกรรมที่สร้างความสามัคคีระหว่างชุมชนนะครับโดยมีท่าน กำนันทั้ง2ตำบล2อำเภอคือตำบลสำโรงพันธ์กับตำบลสะเดาใหญ่มาร่วมลงแขกเกี่ยวข้าวแล้วก็มีผู้ใหญ่กำนันนะครับแล้วก็ชาวบ้านตลอดถึงท่านนายกนะครับท่านนายกประสบผลสุภาพก็มาเป็นประธานเปิดงานในการเกี่ยวข้าวนะครับเป็นกิจกรรมที่สนุกมากๆครับผม